โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาตกปลา บนสะพานปลาหัวหินนะครับก็วันนี้ก็จะมาตกปลาไอ้จวดกันนะเพื่อนก็ผมก็วันนี้เอามาสี่คันนะครับ คันเล็กสองคันแล้วคันใหญ่สองคันนะครับวันนี้ผมจะเน้นตกปลาเล็กนะครับตกปลาไอ้ไอ้จวดไอ้จวด อืมอยู่เพื่อนอยู่ครับ อืมอืมอืม ลูกปลาเลยฮะ โอ้โห วันนี้จะมาตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค้อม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  อืม สุดยอด นี่ครับวันนี้ลม วันนี้มีลมนะฮะโอกาสเขาเปิดสะพานสะพานปลานะฮะ ก็เลยมีโอกาสได้ขึ้นไปตกปลาวันนี้ ช่วงนั้นก็ช่วง ช่วงล่าปลาไปไอ้ไอ้จวดนะจวด อาจจะมีไอ้จวดแล้วก็ไอ้ดักนะเพื่อน ก็หน้าลมเนาะตามสไตล์ ตกปลาเล็กสนุกสนุก วันนี้ครับผม ก่อนหน้านี้ผมก็ตกไปได้สองสามตัวแล้วนะครับเพื่อน เลยถ่ายคลิปไม่ทัน ครับผม วันนี้จะมาเน้นปลาเล็กนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมเล็กๆสนุกๆ วันนี้ก็ใช้ ตะขอนะฮะเบอร์ไม่ใหญ่นะเพื่อน คันเล็กนี่ก็ใช้เบอร์เบอร์ห้านะฮะแล้วก็คันอีกคันนึงใช้เบอร์เก้า แล้วคันใหญ่สองคันนะฮะผมใช้เหยื่อกุ้งเหมือนกันนะฮะแต่ว่าใช้เบอร์เบอร์สิบสามเนาะ ไว้ตกไอ้เก่าไอ้สร้อยข้างสะพานนะเพื่อน โอเค ลองมาลุ้นกันจะได้อะไรเพิ่มไหมทุกคน ผมว่าไม่ได้ขึ้นสะพานปลามาน่าจะโหหลายเดือนเพื่อนตั้งแต่โควิด โควิดรอบสี่นะ เขาตั้งแต่เขาเคอร์ฟิวเนี่ยเขาปิดสะพานปลานะไม่ให้ขึ้นนะ ก็เลยก็วันนี้มีโอกาสได้ขึ้นมาตกนะ แต่ว่า กำลังดีนะช่วงลมเข้าครับ อาจจะมีไอ้จวดนะ หน้านี่ก็หลากหลายเนาะไอ้จวดไอ้ดัก ไอ้ซ้อยไอ้เก่านะหลากหลายปลาเพื่อน ต้องมาลุ้นกัน ก็ ตกปลาเล็กๆก็สนุกอยู่นะไม่ใช่ไม่สนุกเพื่อน โอ้ โอ้ยไม่อยู่ครับไม่ว่าจะอยู่ แม่ ลากลาก เหยื่อหมดเลยทุกคน นี่ฮะ วันนี้ก็ผมซื้อเหยื่อมาไม่เยอะนะฮะซื้อเหยื่อมาแค่สามสิบบาทเพื่อนกุ้งเนาะ แต่ว่าตกสองสามชั่วโมงเนาะตอนนี้ก็เวลาตีสามกว่าแล้วนะเพื่อนมันก็ไม่ได้ มีเวลามากมาย วันนี้ก็หาปลาทำกับข้าวครับเพื่อน จะได้ปลาดักไอ้ดักเนาะ สัก สองสามตัวนะครับเพื่อนสายสวยๆเนาะ อยู่ครับเพื่อนอยู่ครับ อยู่ครับ อืม ลูกปลาแล้วทุกคนอยู่ครับอยู่อยู่ ไป อย่าหลุดนะเว้ย ว้าว ไอ้จวด นี่ สายสวยๆเนี่ยมาทำปลาเด็ดเดียวเพื่อน เหมาะเลย นี่ครับ สายนี้เด็ดเดียวนะฮะ ไว้ทำปลาเด็ดเดียวนะฮะเพื่อน อืมปลาอะไรไม่รู้ โอ้ยดัก อืม ต้องระวังเงี้ยงมันนะทุกคน เอากลาง เงี้ยงมันตัดออก มันก็เริ่มเงียบแล้วนะทุกคน คันใหญ่สองคันนะเพื่อน เออใช้เป็นสิบสามเนาะ แล้วก็เกี่ยวปลาทู ปลาทูขึ้นนะฮะนี่ เนี่ยเนาะ แล้วก็โยนข้างสะพานนะผมไม่จะตีออกข้างนอกมันใหญ่เนาะ ก็คันเล็กสองคันก็ใช้กุ้งแต่ว่ามันเป็นเบ็ดเล็กๆผมก็โยนไป ตีไปไกลเลยนะแต่ไม่ตีสุดนะตีไกลนะฮะ ปลาอะไร สวย นะครับ ไปจวดจวด ว้าว โอเคทุกคน คันใหญ่ทุกคน เจ๊ได้ดัก ถือว่าสนุกอยู่นะทุกคน ว้าวไอ้ดักครับทุกคนแต่ต้องระวังเงี้ยงนะฮะ ก็ เราใช้หัวนะฮะหัวกุ้ง ถือว่าสนุกนะทุกคน ปลามันกินนกดีอยู่ โอ้ปลากินเบ็ด โอ้ยโอ้ย เฮ้ยกินจนไม่รู้ตัวเลยเนาะ ปลาอะไรครับเนี่ย ไอ้ดักไอ้ดัก ไอ้ดักครับเพื่อน ว้าว ปลากิน ปลากิน ปลาเอ้ย ไปเพื่อน ว้าว กุ้งนะฮะตัวใหญ่เลยนะตัดชิ้นๆเล็กๆเล็กๆ เฮ้ยคนไอ้ดักอีกแล้วอะ โอ้สุดยอด แต้มที่สามครับขนาดใหญ่เหมือนกัน มีไอ้ดัก โอ้ใส่สวยๆครับ นี่ครับ กินตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย ไอ้ดัก โอ้ยหนักอยู่นะ ใส่สวยๆ โอ้ตัวใหญ่ทุกคน เด็กดักใหญ่ทุกคน อืม ชอบกุ๊กกินนี่ว่า ชอบกินขันเล็กๆ นี่ครับเพื่อน ตัวใหญ่นะครับ ว้าว งาม น่าจะปลาไอจวด ภาคนะ ไอจวด นั่นไง ชวด อ๋อ เอ๊ ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนลองคันนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเหยื่อคันใหญ่ บางที ใส่หน้าสั้นไปนะใส่หน้าสั้นไปเนี่ยปลาก็ไม่ค่อยจะกิน เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเหยื่อคันเบสคันใหญ่นะ กินย้อนสายด้วย นี่เห็นไหมเห็นไหม มันกินย้อนสายอะทุกคน สวย ว้าว นี่ฮะทุกคนปลาเด็ดเดียวฮะทุกคน นี่ สุดยอด ครับผม อยู่ อยู่ครับเพื่อน พอกินดูไม่รู้ตัวบ้าเออ สวย เอ้ยหลุดเหรอ หลุดเหรอ เอ้า โอ้น่าได้หลุด แหม อืมอยู่ปลายังอยู่คันนี้ปลายังอยู่ นึกว่าไม่อยู่แล้วไอ้บ้าเอ้ย ปลาอะไรวะ อ๋อไอ้จวด ปลายังอยู่ครับ ไม่ว่า อืม ไม่รู้ปลาอะไรทุกคนหนักๆ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ไอ้ดัก ไอ้ดัก ไอ้ดักแฮะ เฮ้ยโอ้ย เกิดไม่สวย นี่ครับ โอ้ อืมอยู่ครับ อยู่ครับ ปลานี่ดีป่ะวะ นั่นจะปลานี่ดีทุกคน อย่าติดนะเว้ย ฟาบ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 อืมไอ้จวด โอเค เป็นปลานี้ดีทุกคน ตีไปใหม่ครับ โอเคปลานี้ดีทุกคน อืม ปลาอะไรเนี่ยโอ้ยเห็ดโคน <laughs> โอ้ยมาแล้วครับเห็ดโคน นี่ นี่ครับผม ไหม อยู่จริงด้วยทุกคนเห็นไหมเราเก็บพร้อมกันเลย <laughs> เวลาปลามากินกินพร้อมกันเลย มากินพร้อมกัน ดูครับเพื่อน สวยพี่สวย มันต้องเดินให้ไกลมันต้องเดินให้เมื่อยทุกคนนั่งคนที่ เวลาปลาจะเข้าเนาะ ฟ้าบ ไอ้จวด อืม เฮ้ยเฮ้ยทิมนิ้วทิมนิ้ว เล็บเปียก โอ้ เกินไปเกินไป <laughs> อยู่ครับเพื่อน อยู่ครับอยู่ครับ อืมอืม ไอ้จวดแน่นอน เกินไปบางทีเนาะ คนจะไม่ว่างคนจะไม่ว่างเลย โอ้โหไอ้จวด นี่ฮะไอ้จวดครับ บอกเลยโคตรลุงลัง เออ ผมว่าน่าจะอยู่แล้ว เออ อยู่แล้วครับเพื่อนๆรถไปอะไร ไอ้ดักอีกแล้วอ่ะ สวย ไอ้ดักครับทุกคน นี่ครับ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ อืม ตักเงี้ยกันนะฮะ อืม วันนี้ก่อนสิ อยู่แล้วนะ อยู่ยัง อยู่แล้วนี่โอ้ยอยู่แล้วเพื่อนๆนี่ <laughs> บอกแล้ว ปลากิน โดยเราไม่ว่าง ไม่รู้ปลาอะไร ไม่รู้ปลาอะไร น่าจะไอ้ดักมันก็ไอ้ ไอ้ดักทุกคนสภาพเนี้ย ไม่ไอ้ดักก็ไอ้อะไรนะ ไอ้จวด โอ้ยไอ้ดักทุกคนไอ้ดัก ไอ้ดักแน่นอน เฮ้ย อย่าบอกนะ โอ้โห มึงมากันอย่างนี้เลยใช่ไหม ฮะ ทุกคนดูนะฮะ <laughs> มาทีสองตัวเลย โอ้แสดงว่าปลาเขาตื่นเยอะมากเลยช่วงนี้ ดูสิครับ ไอ้จวดไอ้กด โอ้โหสุดยอดครับพี่สุดยอดสุดยอดสุดยอด อืมอยู่ครับเพื่อน ต่ออีกแล้วอยู่อีกแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรแต่ไอ้จวดฮะ อืมอืมเฮ้ยหลุดปะวะ มึงจะหลุดฮะ โอ้ไม่หลุดฮะยังอยู่ สวยพี่สวย ปลายังอยู่นี่ทุกคน ไม่รู้ปลาอะไรทุกคน ไอ้ดักแน่เลย ไอ้ดักแน่ๆเลย นี่ไงไอ้ดัก ไอ้กดเย็ดเป็ด <laughs> โอ้เจอไอ้กดเข่าอ่อนเลยผมอะ สุดพี่สวย นี่ครับไอ้กดไอ้กด ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะหมดแล้วทุกคนอืม ก็ เหมือนปลาจะกินนะ อืมบอกเลยปลาจะกิน อยู่ครับเพื่อนคันนี้ ผมว่ากินทั้งสองคันแล้วเพื่อน คันแรกเรากิน <laughs> เฮ้ยไม่อยู่เหรอ จริงดิ เอ้า ไม่อยู่ได้ไงวะ โอ้ ตายเถอะ มันหลุดไม่ใช่ไม่อยู่หลุด ปลามันหลุดปาก โอเคทุกคน มาอยู่ วะ นั่งอยู่จริงด้วย ยังไง เฮ้ยหลุด ไอ้บ้าเอ้ย อืมไม่น่าใจร้อนนะผม <coughs> มันกินไม่เต็มปากเลย ปลามากินไม่เต็มปากทุกคน สวย จะได้กด ไอ้ดักอีกแล้วไอ้ดัก ถือว่าสวยอยู่นะไอ้ดักก็เอา ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กเดียวเองไอ้บ้าเอ้ย ไซส์ไม่ไม่ค่อยงาม เฮ้ย ติดแล้ววะ มาแล้วฮะหลุดปลาอะไรทุกคนโอ้โห เอ้าหลุดเฉยบ้าเอ้ย หลุดได้ไงวะ อืม หลุดแล้วค่ะ อ๋อหลุด หลุดครับหลุดปาก กระเป๋าตัวใหญ่เกิน โอ้ยตายเถอะ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่านะทุกคน สงสัยต้องกลับแล้วมั้งอากาศเริ่มเย็นแล้วนี่ โอเค อืมอยู่ครับเพื่อนๆ เฮ้ย หลุดอีกแล้วเหรอ ไปตายเถอะ เมื่อกี้มันมันอยู่นะ ทำไมมันหลุดง่ายจัง โอเคต่อสักพักนะทุกคนเนาะกลับแล้วนะทุกคน ก็ถือว่าสนุกอยู่นะวันนี้ได้ปลาหลากหลายอยู่เนาะหลายตัวอยู่ ถือว่าไม่เหงาครับไม่เหงา ไม่เหงาครับไม่เหงา ก็หน้านี้ก็มีแต่ปลาแบบนี้ฮะทุกคนไอ้จวดไอ้ดัก ไอ้กด ปลานี้ดีนะทุกคน อย่างไอ้ไอ้ดักนี่ทำเอาไปทำชูชีเนาะ เราไปทอดก็ได้ทอดราดพริกก็ได้ทุกคน ไปแกงส้มหน่อไม้ก็ได้ทุกคน แกงส้มหน่อไม้ก็อร่อยนะไอ้ดักอะ อืมอยู่เพื่อนอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับไม่รู้ปลาอะไรทุกคนหนักๆอืมน่าจะไอ้ไอ้ดักอีกแล้วมั้งเนี่ยผมว่า เออ จะไอ้ดักทุกคน ไอ้ดักไอ้ดักไอ้ดัก ว้าว ถ้าสายอย่างงี้ก็สวยนะทุกคนเนาะนี่ ตัวไม่น่าเกลียดนะทุกคน นะฮะ ว้าว นี่ ไอ้ดักไอ้ดัก ปลากำลังกินดีเลยทุกคนเอ้ย ไม่อยากจะกลับเลยตอนนี้ แต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์ว่าสะพานปลาเขาให้ขึ้นหรือเปล่าเนาะ <laughs> ประเด็นคือว่ามีคนที่มาตกปลาไงแต่ว่าเขากลับไปหมดแล้ว ก็เลยผมก็ไม่รู้ว่ามันก็ให้ตกปลาชัวร์หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าช่วงหัวค่ำเนาะเขามีร้านร้านอาหารอยู่ มีตลาดอยู่ข้างบนเนี่ย ผมก็ไม่ชัวร์นะ ก็เรียกว่า กลับคนดีกว่า จะได้ไม่ต้องมีปัญหา <laughs> ดูนะฮะใส่ สวยอยู่นะ แต่มันกลืนนะ แต่ขาดจิบหายเลย กลืนสองเบ็ดสองตัวเลยนะ ออกไงวะเนี่ย อืม เออ ปลากินปลากินปลากิน อุ้ย เกิน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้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 แกหลุดนะเว้ยหลุดนี่งอนเลยนะ โอเค ปลาอะไร โอ้โห ปติดทางมาเลยติดหัวติดท้าย สวยพี่สวย บอกเลยว่ากินจัดเลยนะวันนี้ กินระเบิดระเบ้อ กินดีจริงๆเลย เฮ้ย โอเคทุกคนก็ ผมคิดแล้วว่าผมต้องกลับบ้านก่อนดีกว่า โอเคทุกคนนะก็วันนี้ก็ ตกปลาอยู่ก็ได้อยู่เยอะอยู่นะวันนี้ เดี๋ยวผมเทให้ดูนะปลาได้ประมาณเท่าไหร่เนาะเทให้ดูเทให้ดูโอเค จะได้รู้ว่าได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ผมตกปลาอยู่สักพักใหญ่ๆนะฮะขึ้นมาตั้งแต่ตีสามกว่า ตอนนี้ก็ ตีห้ากว่าเพื่อนเนาะประมาณใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงนะเพื่อนๆ ก็ผลงานก็ตามที่เห็นนะเพื่อนๆเนาะนี่ครับ มีดักมีจวดนะฮะแล้วก็มีอีกกด ก็สนุกอยู่นะทุกคนแต่ว่าวันนี้ก็เวลาหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านกันนะเพื่อนๆ บอกเลยวันนี้ปลากินดีเลยนะดีจัดเลยทุกคน ใครอ่า <coughs> ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวทุกคนกลับบ้านกันนะครับผม